คริสต์มาสเทศกาลแห่งการเฉลิงฉลองคนทั่วโลกรู้ว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูคริสต์แต่ทำไมพระองค์จึงต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์ผู้ต่ำต้อยนี่คือเหตุผลของทั้งปวงในปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างโลก และสร้างอาดัมกับเอวาให้คู่กันโลกนี้ดีนักในสายพระเนตรของพระเจ้าจนวันหนึ่งความบาปก็เข้ามามเมื่อมนุษย์ทำบาปด้วยการไม่เชื่อฟังพระเจ้าบางอย่างในชีวิตของเราก็ขาดหายไป แยกห่างออกจากพระเจ้าเราก็ไม่สมบูรณ์เออปลุ่มและนี่คือปฐมบทแห่งข่าวร้ายที่เกิดจากความไม่สมบูรณ์ของมนุษย์วอลนูนหนังสือพิมพ์ที่ชาวโลกต้องอ่านผลไม้ต้องห้ามถูกละเมิดอาดัมเอวาไม่เชื่อฟังพระเจ้าบาปครั้งแรกของมนุษยชาติ อาดำโดนรวมซัดท่อยิฟหลักฐานมัดดิ้นไม่หลุดเฮ้ยงูร้ายอยู่เบื้องหลังเสียมโลกปวนลูกของอาดมกับเอวาฆ่ากันตายคดีฆาตรกรรมรายแรกของโลกเวลิลด์นิวฉบับเมื่อ5,000ปีก่อนน้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ <c oughs> ตายเกลี้ยงมีเพียงบนเรือโนอาเท่านั้นที่รอดบาเบลตึกสูงเหยียดเมฆถล่ม ทั่วโลกปั่นป่วนเหตุ hey, คุยกันไม่รู้เรื่องข่าวร้ายแพร่กระจายไปทั่วโลกยาวนานหลายพันปีทำไงละทีนี้แต่แล้วท่ามกลางความมืดมิดข่าวดีก็ถูกส่งลงมาอย่างโลกนี้เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ลงมาบังเกิดเพื่อที่จะนำสันติสุขและความรอดมาอย่างโลกนี้ฤทธิอำนาจของพระผู้สูงสุดจะปกป้องเจ้าบุตรที่เกิดมาเป็นพระบุตรของพระผู้เป็นเจ้าบุตรของพระผู้เป็นเจ้าเลอมารีเจ้าดูอลิเซเบตญาติของเจ้าสิแม้ชราแล้วยังตั้งคันมีบุตรเป็นชายเพราะไม่มีสิ่งใด ที่พระผู้เป็นเจ้าทําไม่ได้ดาวดวงหนึ่งจะจรัดแสงจากดินแดนจากอิสราเอลใช่ไหมพระผู้ถ่ายองค์ใหม่จะมาจุติในช่วงชีวิตเราท่านลองดูมีดาวดวงหนึ่งเคลื่อนไปสู่ดาวที่พวกโรมันเรียกว่าดาวจูปิเตอร์ จชื่นชมจงชื่นชมจงยินดีเราได้นำข่าวอันน่ายินดีมาสู่เจ้าวันนี้น้ำเมืองกษัตริย์ดาวิดพระบุตรแห่งความอยู่รอดได้ถือกำเนิดแล้ว และในคืนคืน,นั้นข่าวดีที่สุดของทุกคนก็มาถึงพระเจ้าทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในร่างญาเล็กๆเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั่นคือการให้ชีวิตและสันติสุขเป็นของขวัญสำหรับทุกคนที่วางใจในพระเจ้าไม่ว่าเราเป็นคนชาติไหนหรือเคยเป็นใครมาก่อนก็ตาม Joy to the world the The Lord has come let earth receive คริสต์มาสจึงเป็นวันที่สะท้อนถึงความรักของพระเจ้าที่ลงมาเติมเต็มให้เรามีชีวิตและสมบูรณ์ด้วยการกลับมาใกล้พระเจ้าอีกครั้งที่เป็นแบบนี้ก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราดังแก้วตาดวงใจของพระองค์และนี่คือเหตุผลที่มีวันคริสต์มาส